เดี๋ยวเขามาสามคนนะกะถอน
เออ สี่ถุงห้าถุงกับเสือเนอะ
เออ
เสืองามแต่ว่าลูกอินโด นี่เมื่อแล้วนะ
เออเออ
ย้อนอีกัก
กำลังแพ้ขอแคมแล้ว
ก็ใส่ไปแล้ว
ไมก้าคนเก่ง ไม่ต้องเก่งไปนะแต่หลัง เดี๋ยววันที่น้ำไปเลย
แข็งหมด ตองอ่ะ
เออเมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนมาได้เนี่ย
นี่อย่างตอง
ได้
เอออันนั้นมันเป็นน้ำไหมล่ะที่สุ่มอ่ะ
อ๋อ
ใครอ่ะ
ได้ขี้แอป
อ๋อมันอ่อนเนาะ
เออมันอ่อนอ่ะเมื่อคืนมาได้ ไมก้าคนเก่งหลานย่าพิน
ก็ไปตีคุณเตยก็ เออที่สาก ไปที่สากของ
มากลับก่อนกลับอีกข้าง
นี่
โอ้ย
น้ำกะ
มนดี
เป็นขั้นตอน
ขั้นตอนการทำข้าวแคบ
การทำข้าวแคบ โอ้นี่ครับหน้าเตาครับสดๆจากหน้าเตา
สดๆเลย
หน้าเตาไฟลุกสำคัญที
หลังมาสองนั่นไล่ตัว